ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อคราวพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายแต่นี้โดยล่วงไปสี่เดือนเราจักปรินิพพาน พวกภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ ภิกษุเหล่านั้นวงเล็บประชุมกันเป็นพวกพวกปรึกษากันว่า พวกเราจะทำอะไรหนอ พากันอยู่ในสำนักพระศาสดา ครั้งนั้นพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าติสสะคิดว่า ข่าวว่าโดยล่วงไปสี่เดือนพระศาสดาจักปรินิพพาน ก็เรายังเป็นผู้มีราคะยังไม่ไปปราดแล้ว เรายึดเอาพระอรหันต์ไว้เสียให้ได้ ในเมื่อพระศาสดายังทรงพระชนอยู่นั่นแล จึงควรดังนี้แล้ว ไม่ไปสำนักของภิกษุเหล่านั้น และไม่ทำการสนทนาปราศัยกับใครๆ อยู่คนเดียวเท่านั้นในอิริยาบถสี่ พวกภิกษุทูลกิริยาของท่านแด่พระศาสดา พระศาสดารับสั่งให้หาท่านมาตรัสถาม ทรงสดับความนั้นแล้ว ประทานสาธุการแก่ท่านแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีความรักในเรา ผู้นั้นพึงเป็นเช่นติสสะเถระนี่แหละ เพราะชนทั้งหลายแม้ทำการบูชาด้วยของหอมและมาลาเป็นต้น หาชื่อว่าบูชาเราแท้จริงไม่ ส่วนหมู่ชนผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนั่นแล ชื่อว่าบูชาเรา ดังนี้แล้ว ตรัสคาถานี้ในสุขวรรคธรรมบทว่า พระขีณาสพดื่มรสวิเวกและรสแห่งความสุข ดื่มรสคือปีติในธรรมอยู่ ย่อมเป็นผู้หมดความกระวนกระวายไม่มีบาป บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าปวิเวการสัง คือรสอันเกิดแต่ความสงัดเงียบ อธิบายว่าสุขอันเกิดแต่ความเป็นผู้ผู้เดียว บทว่าปิตวาความว่าพระขีณาสพผู้ทำกิจมีการกำหนดรู้ทุกข์เป็นต้นอยู่ ดื่ม วงเล็บรสวิเวกแล้ว ด้วยสามารถทำให้แจ้งโดยอารมณ์ บทว่าอุปสมัสสะได้แก่พระนิพพานอันเป็นที่ระงับกิเลส บทว่านิทโรความว่าชื่อว่าเป็นผู้หมดความกระวนกระวาย เพราะความไม่มีเครื่องกระวนกระวายคือราคะเป็นต้นภายใน และชื่อว่าไม่มีบาป เพราะไม่มีบาปคือราคะเป็นต้น เหตุดื่มรสทั้งสองนั้น บทว่าธรรมปีติรสังได้แก่รสกล่าวคือความเอิบอิ่มอันเกิดขึ้นด้วยสามารถโลกุตรธรรมเก้าอย่าง บทว่าปีวังแปลว่าดื่มอยู่ ในเวลาจบคาถาพระติสสะเถระบรรลุพระอรหันต์แล เรื่องพระติสสะเถระจบ